เอาครับผมเนาะสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เอามื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทาง ปูลึกลับครับผมเนาะหรือว่าปู่ห้าศูนย์เจ็ดครับเนาะ เอา เป็นจังไดสำหรับมื้อนี้ พาพ่อแม่พี่น้องเข้ามา รับชมรับฟัง บรรยากาศ ไปด้วยกันครับผมมาแสดงว่าปูอยู่ในป่าพี่น้องเนาะ เฮามาแล้ว เนาะ เอาพี่น้องเนาะ กะ ขณะนี้เนาะ มีข่าวด่วนแจ้งพ่อแม่พี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ อ่าช่อง YouTube อ่า เจี๊ยบเพิ่น เจี๊ยบหนึ่งหกห้า Channel ครับผมเนาะ กับช่องสวรรค์อีสาน พาเฮง ถือแขกพี่น้องเนาะ แจ้งด่วนได้พี่น้องเด้อ โดนแฮกครับผมเนาะสำหรับช่อง สวรรค์อีสานพาเฮงกับเจี๊ยบหนึ่งหกห้า Channel ครับผมเนาะ ตื่นเช้ามา โดนแฮกไปซะแล้ว เดี๋ยวจังเลยจังรอ เบิ่งว่าสิกู้ขึ้นได้บ่พี่น้องเนาะ ก็จัง อันนั้นผู้ใด เอฟ ซี ทางช่องบ่เห็นกะ รอติดตามไปกันเนาะพี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจกันเด้อครับเด้อ เนาะ เอาปูอยู่พอดี เนาะ เดี๋ยวรอติดตามบรรยากาศไปกันครับ
สองสองหนึ่งคือบ่ คือบ่แม่นสายาปูว่าซั่น
โอ้ อัน เอฟ ซี เพิ่นมาจังหันมื้อเช้านี่ติปู
เออ
อ๋อ
เพิ่นว่าเพิ่นว่าแม่นบ่เขาเจ้าว่า
โอ้
แม่นปูลึกลับอยู่บ่ว่าซั่น
โอ้
คือบ่แม่นสายานี้ก็เจ้าว่า
โอ้อ้าวพี่น้องเนาะกะ กะ
ว่าเออก็แล้ว
มีสายาปูเนาะบางคนอาจจะบ่เข้าใจเนาะ อ่า ส่วนมากช่องทางอื่นเพิ่นว่าปูลึกลับบ่ปู
เพิ่นว่า เออ
อืมปูลึกลับ เนาะ อ่าแต่ว่า ทางช่อง
เขาเจ้าเขาเจ้าว่าดันเสียงคือๆกันอยู่ว่าซั่น
อืม แต่ว่าเป็นจังได๋สิจังสายาบ่คือกันจังสิบ่ปู
เออสายยาบ่คือกันเขาเจ้าว่า เขาเจ้ามาว่าเจ้านี่เขาเจ้าหันนำเขาเจ้ามาแต่เด็กๆเด้อเขาเจ้าหานำหาบ่เห็น
<laughs> อ่า สงสัยติปู โอ
เขาเจ้าว่าวัด
้
เพิ่นเห็นอันเจ้าอันทายอันศาลานั่นน่ะ
อ่า
เขาเจ้าเบิ่งว่าเขาเจ้าว่าศาลานี่มันคือคุ้นๆว่าซั่น
เคยเห็นอยู่ติ
เออคือเคยเห็นอยู่ว่าซั่น
โอ้
บัดอันบัดสายาคือบ่แม่นปู่อันเด้อครับว่าซั่น
ครับผม
ก็เลยมา
อืมเอาทางซองกับอ่า
เพิ่นเลยบอกก็จะว่าแม่นเพิ่นแล้วแต่เพิ่นสิ
เป็น อ่า
ใช้เอิ้นนั่นดอกนะครับเจ้าก็จำเสียงเอาตัวหั่นดอก
ครับผม อ่า เพราะว่าก็สิว่าอันนั้นเนาะอ่าก็สิว่าปูห้าศูนย์เจ็ดล่ะพี่น้องเนาะก็คือว่า ปูเคยให้ตัวนี้เนื่อนมาปู
อ่าเคยให้
มันมีที่มาที่บ่ว่าสิตั้งซื่อๆก็ตั้งนี่พี่น้อง
<laughs> เพราะว่าห้าศูนย์เจ็ดมันเคยเข้านะ
เออนั่นแหละเคยเข่าของปูเนาะปูกับปูเราสู้ฟัง
อ่ามันเคยเข้าสามตัวห้าศูนย์เจ็ด
ครับ นั่นเดียวก็เลยตั้งทางช่องก็ตั้งฉายาปูเป็นจังซี่เนาะพี่น้องเด้อกับผู้เดียวกันฟังเสียงเอาตัวเลขกับตัวเดียวกันล่ะพี่น้อง
ตัวเลขตัวเดียวกันนั่นแหละ
น่ะบ่แม่นว่านั่นเด้เนาะเอาพิจารณาเบิ่งเอาให้เป็นแนวทาง
เพิ่นว่าเออวันเดี๋ยววันที่หนึ่งก็จะมาจังหันอีกมื้อเรียกว่าก็ลันปูว่า
โอ้โอ้เพิ่นนำมาหาติปู
เพิ่นนำมาเมื่อเช้าเพิ่นนำหลายมื้อละแต่ว่าบ่เห็นเลยเพิ่นเบิ่งแต่อยู่ในช่อง
อืม ครับอืมจะมีอันที่คนมาหลายเนาะ
เลยว่าเออผู้เดียวกันนั่นนะว่ะฟังเสียงเอาตัวนั่น
F เอฟซี สงสัยติปัว
เอฟซีมันส่งไป
อืม
เห็นแต่อยู่ในอันช่องว่าท่าน
อืม
บ่เห็นตัวจริงจักเที่ยว่าท่าน
เอาก็สิไปถ่ายจังไหนเนาะเนาะปูเนาะแม่นบ่เข้าไปถ่ายหน้าถ่ายตาเพิ่นก็
มื้อนี้มาแล้วว่าท่าน เออ
ว่าเอาไปถ่ายทำไมจังซั่นจังซี่แม่นบ่ล่ะก็
เออ
ก็ปูเพิ่นให้แนวทางพิจารณาเอาได้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางที่ปูเพิ่นให้มากะอ่าบ่แน่บ่นอนเนาะผู้ใดคอมเมนต์ก็ขอนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะปูเพิ่นให้เป็นแนวทางเท่านั้นเฮามักเฮาชอบเฮาติดตามปูเฮาจังอ่าเบิ่งเนาะคันบ่มักแนวทางที่ปูให้ก็บ่ต้องเข้ามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับอ่างวดนี้เป็นจังไดปูมีเพิ่มเติมหรือว่าจังใด
บ่มีบ่มี
หึ
นี่ละก็ใส่เลยแต่ว่าสามหาเนี่ยเพราะว่ามันจานมันขึ้นบนตรงนี้ตรงนี้
เอา หึมันเป็นจังไดปู
เพราะว่ามันเมื่อขึ้น
อ่ะ
ขึ้น
เมื่อคืนนี่อีก
ผู้หญิง
อ่ะเป็นไงปู
ก็เลยไปอยู่นี่ละ
เออเออเอออยู่อยู่หมอ
นอนวันสิเสดือดว่ามันสิตกพี่
ปูกับอ่าโอจำอยู่พี่
อ่ะ
จับอยู่ในป่านี่ตียามคืนก็ได้พี่
นี่แล้วอ่ะ บานี่เสดือดขึ้นมา
บ่ว่าเฮ็ด อันนี้ติ
เพราะว่าหันคือจังเพิ่นยืนอยู่หันล่ะ
หึไผ
มันล่มแห้งเด้
ว่าอย่าว่าสัตว์สิใช่เท่าปูคนขิงลูก
ล่มบัดพัด บาดนี้
นั่นจะสี่ไปสั่นไหมล่ะ
ล่มพัดพัดเล่าปิวไปนะ
อืม
ก็เลยห้องน้ำเพิ่นจะที่ย้ายย้ายสนะ เล่าผมขาวๆเลย ขาวๆผมขาวๆผู้เฒ่า
เว้ย
บานนี้ปิวไปก็เลย เสด็จขึ้นมาเกือบเป็นตกอันนี้
โอ้ปูก็
เพราะว่า สีเศร้ามือน้ำเพิ่นนะสีเศร้าจับเพิ่นไว้นะเพราะว่าเพิ่นสิปิวไปน้ำลมแหม
อื ม โอ้โอ้ปูเอ่อนอนอยู่นี่
อยู่นี่เนี่ย
อืมอยู่อันกลางป่านี่แหละพี่น้อง แล้วก็
บ้านนี้บัดผู้หญิง
ฝัน
อ่าผู้หญิงยืนอยู่หันผู้หญิง ผมยาวๆนี่ยืนพิงเสาต้นนี้ล่ะโอ้ต้น
หึตัวไหน
ต้นไม้ต้นนี้ล่ะ
ตัวไหนปูที่บอกไป
นี่ละต้นที่ข่อยว่ามีเลขศูนย์นี่ล่ะ
โอ้นี่
อ่ะ
ว้าย พี่น้อง
ยืนพิงอยู่นี่เด็กน้อยมาอยู่หัน
มีเด็กน้อยพ่อบ่ปู
อ่าเด็กน้อยนั่งอยู่เชี่ยไม้หัน
เด็กน้อยนั่งอยู่เขี้ยไหม
อ่า
ว้ายพี่น้องเห็นสภาพเลย
เด็กน้อย แต่ว่าผู้หญิงหันยืนพิงอยู่นี่ล่ะ หันหน้ามาทางพี่ล่ะ
เถ่าไปปูเถ่าไปปู
นะบ่ว่าผู้หญิงยังบ่ทันได้เฒ่าแต่ว่าผู้ ผู้หญิงอีกผู้หนึงนั่นเฒ่าแล้ว เพิ่นจะปิวไปน้ำล่มมานะ
โอ้ โอ้ยืนพิงอยู่นี่
เนี่ยพิงที่กกไหม
โอ้ยใกล้ๆนี่ตัวนี่
ใกล้ๆนี่ดอก
ยังพอ <laughs> สามสี่เก้า
บัวแล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ย อืม
ห่วย
ผมขาว
ว่านสิตกอันแต่แค่นี้เนาะ เพราะ
ผมขาว
มือเศร้าน้ำเพิ่นนะแต่ว่าผู้ผู้หญิงหัน ยังหนุ่มๆอยู่หันผมบ่ขาวผมดำๆเลยแต่ว่าหัน
ครับ ผมดำ
ผมยาวเปียตกเอวเปีย
โอ
ตกดาก
้
ผมนะยาวลงมาตกพี่
อืม
แต่ว่าเด็กน้อยเพิ่นอยู่หันเรียนอยู่หัน
นั่งอยู่เขี้ยนเต้
<laughs> เรียนอยู่เขี้ยหันนะ
โอ้ข้าแม่นจะเป็นโอโรซ่าเนาะปูเนาะ
สิแม่นตัว
นั่งเรียนอยู่เครือ
แต่ว่าผู้หญิงหันยืนพิงนี่แหละผู้หญิงหันผมยาวๆนะ
โอ้เสาเนี่ย
เออยืนพิงอยู่ตะกกไม้กงนี่แหละ เพราะว่าเพราะว่า
อืม
มันมีจานก็แม่นั่นสามจานนี่ไง
โอ้ปูเห็น
เพราะว่าจำเออจำสามจานนั้นได้นะ
โอ้พี่น้องเนาะโอ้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 มีจานอยู่นี่เนาะ
อ่า
เอาเอาเอามีจานอยู่นี่เนาะปูก็ได้ขึ้นว่านี่พี่น้องยืนพิงอยู่นี่เนาะ แอดมินเอากระดาษอันอันนี้มาว่างไว้นี่พอดีซะดีดี บ่รู้จักว่าปูสิ <laughs> อ่าเพราะว่ามันถือมาหลายอย่างพองเอ่อเสื่อนของมาถวายปูพร้อมเนาะก็เลยมาผู้เดียว อืมยืนพิงอยู่ตัวนี้ติปู
ยืนพิงอยู่ต้นนี้แหละ
อืม ห่วยผมขาวพร้อม
ผู้ผู้ผู้เฒ่าหันผมขาวๆแต่ว่าเราปิวนี้นะ
ครับ โอ้เราปิวขึ้นไป
เออเราปิวขึ้นไปก็เลย
ปูเศร้า
ย้ายย้ายย้ายกันกูก็เลยสิเศร้าจังสิแม่ ก็เป็นตกพี่
โอ้เศร้าน้ำ
เศร้าน้ำแม่
สิเศร้าดึงไว้
สิเศร้าเราดึงไว้
อ่าใน ค้นกันสิเศร้ากันนี่เนาะพี่น้อง มันต้องมีการพลิกตัว
นั่นเราพี่ก็เป็นตก
อ่า
ว้ายห่าเลย
ปูกับพลิกน้ำมันเศร้าน้ำกับอย่าเป็นตกกัน <laughs> ตกกัน
ไม่ตกกันอีก
<laughs> กุดพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ปานนั้นเด้อตัวนี้ ในฝันก็ได้ เกือบตกติปู
เกือบตกเดือดขึ้นมาไม่มันเกือบตก <laughs> เศร้าน้ำมันผู้เฒ่านะ
อืมเศร้าเศร้าน้ำเพิ่นติ
แล้วลมมันแห้งอะนะ
ครับผม
ลมมันแห้งแล้วมันปิวนี้ บัดนี้ของเมียขึ้นมาลมก็แห้งดิเพราะว่าเอาอันนี้ลงน้ำ
อืม ครับผม
เพราะว่าเอาอันนี้ลงมา
โอ้มันก็หน้าหนาวพร้อมนะปูเนาะ
มันเดียวลมก็แห้งเพราะมันก็ขึ้น
อืมก็สิหนาวเติบอยู่ดิน้ำปลานี่
ว้าย วานเกือบมันตกนี่
อืม
ลุกขึ้นมา
ว่ามันความจริงบ่ได้ติปู
วานความจริงพุ่นเอา
เศร้าน้ำเพิ่นติ
เศร้าน้ำแหม
อืม
เราปิวน้ำล่มมานะ
ครับผม อืมมันเป็นสัญชาตญาณ
แต่แรกเราก็นั่งอยู่นี่ละ
อือนั่งอยู่ไส
นั่งอยู่นี่ละ
โอ
บาดนี้หันผู้ยิ่งกันผมยาวๆยืนอยู่หันยืนพิงกัน
้ ครับ
ต้นไม้อยู่หัน
โอ้
เด็กน้อยก็นั่งเรียนอยู่หันมองกันนะมองเคียนะ
โอ้เห็นหมดเลยตัวนี้
อ่ะ นั่งคุยอยู่นี่แล้วว่าสิไปแล้วว่าท่าน
โอ้ อือ
ไปแล้วบาดนี้ ลมมันแห้งบาดนี้
ครับผม
เราก็ลอยปิวไปจังซี่ไหม
โอ้เราสิไปแล้วมันเราก็ปลิวไปน้ำลมเพิ่นเลย
ก็เลย เออห้องบักแห้งนึงย้ายย้ายย้ายว่าซั่น
เศร้าน้ำเต
เดเศร้ามือน้ำสิจับเราไหม
ครับ
โอ้ย
อืม
จนสิตกกัน
อืมพี่น้องเอ้ย
กุดหน่อยนี่เลย <laughs>
<laughs> โอ้เสีย
กันว่าข้านี่ย่านตกอยู่นี่นี่เพราะว่าเอาตัวนี้ลงเลย
ครับผม แต่ว่าเพิ่นก็บ่ว่าหยัง
ว่า ผู้หญิงก็ยืนยิ้มเปื่อยๆอยู่ผู้หญิงผมยาวๆ
อืม อืมพิงเสาพิงต้นไม้อยู่นี่ติปู
พิงต้นไม้อยู่นี่
อ้าว
ยิ้มเปื่อยๆผมตกจ่าตกเอวพี่ลงมอดดากพี่นะ
ปาดโถ่โอ้ยโอ้ยขิงขนคิงลุกไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ผมไหม ผมดำๆมาพี่ลง
แล้วยิน
แต่ว่าเด็กน้อยหัน
เนาะ ขนคิงลุกแมวๆเลย
นั่งเรียนอยู่หันเด็กน้อยนะนั่งเรียนอยู่เคียนะ
อืม ปูก็ได้บ่เสียวแท้
จนนั้นจนได้บอกเด็กน้อยว่าจะไปนั่นได้ระวังตกเคีย
โอ้
มันนั่งเรียนอยู่เคีย
อืม
แต่ว่าผู้หญิงยืนยิ้มอยู่นี้
อย่ามึนเลยเด้เตี้ย
เออ
มันสิตกเครือไม้เด้เตี้ย
อยู่ตกเคียได้วะ
ว้าย เพิ่นมาให้
คือบ่ฝันนี่แม่โอ้ย
คือจังนั่งเว้ากันนี่คือคือยังนอนเว้ากันนี่เตี้ย
ก็ยังนั่งเว้ากันนอนเว้ากันอยู่นี่ไหม
โอ
ก็นั่งอยู่ซี่ล่ะ
้ อ่า
เราก็นั่งอยู่หันนั่งอยู่ซี่ล่ะ
โอ้ เราก็นั่งอยู่ข้างใต้นี่ติเปียว
เออนั่งคุยกับเรา
อืม
ก็เลยว่าหันถามนั่นล่ะเอ้ายาย ว่าใช้เจ้าบ่ย่านติ
อืม โอ้ถามเรา
นั่นนั่นเออผู้หญิงผู้นั้นเจ้าย่านบ่หันอันยืนอยู่หันว่ะ
อ่า
เดี๋ยวไปผู้หญิงเราก็ยืนเปื่อยๆเราว่าบ่ย่านเราว่า
เออ
สิไปย่านเฮ็ดหยังว่าซั่น
อืม
คือกันอยู่แล้วว่า
โอ้คือกันอยู่ติ
ห่วย <laughs> ข้าวเดียวล่มวือวือมาบัด
อืม
เราบัดลอยขึ้นไปเลยแหมลอยน้ำล่มแหม
ครับผม
ล่มแห้งๆแหม ก็เลยมือสิเศร้าเราจังซี่ล่ะก็นั่งจังซี่ล่ะ
ครับ
ก็เลยสิเศร้าก้มเองสินะก้มเศร้าเราว่าย้าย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 ว่าซั่น
อืม
เศร้าเศร้าบ่ถือเราเราก็ลอยไปเนาะ
โอ้ขึ้นเลยปลิวไปเลย
เออเราลอยไปนี่ เกือบเป็นตกนี่เนาะโอ้ย กันบ่ค่าพานี่ยันตก
อื ม ว่า
อ่าวันนี้วะ
มันมายืนพิงต้นไม้มันมีหยังวะปู
ลุก วันนี้หูเมียขึ้นมา ลุกห่วย มันยืนอีดีบ่วะก็บ่เห็นไผดิล่ะ
น่ะ ปูก็เสด็จขึ้นมาก็
เออก็มันลุกมันนั่งเบิ่ง
เออลุกนั่งเบิ่งกันหน้าว่าเตี้ย
เออมันยืนอยู่หั่นบ่วะเรื่องย่านเด็กน้อยมันนั่งอยู่เขี้ยนำนะ
<laughs> อ่า มันแม่นอีดีอยู่บ่เตี้ย
ย่านมันตก เออ
มันสิแม่นอีดีบ่ที่ได้ภาพเห็นบ่เตี้ย
เออก็บ่เห็น
อ่านพี่น้องเครือก็ได้เครือก็อยู่ใกล้ๆนี่เนาะ นี่เครือก็อยู่ใกล้ๆนี่ต้นไม้ก็อยู่นี่ พี่น้องยืนพิงอยู่นี่เอาว่าซั่น แต่เพิ่นมา
เพราะว่ากว่าเทียนว่านั่น
ฮะ
นั่นนี่สามจานเนี่ยมันก็สั้นอยู่จังซี่อยู่แล้ว
โอ้ปูก็เห็นจานก็
เออเห็นจานด้วยนี่
อืม ก็เห็นอยู่ลักษณะนี้ได้จานก็ได้
เห็นลักษณะนี้แต่ว่าหัน ตัวตัวทั้งหน้านี่จะบ่เห็นนี่
โอ้ตัวตัวนี้
เออตัวมันห่างๆ จะบ่เห็นนะ
อืม
แต่ว่าขันนั่นเห็นอยู่
อืมก็เลยก็ต้องพิงอยู่นี่แหละติปู
เออเพราะว่ายืนพิงอยู่นะเพราะว่าพิงอยู่เขี้ยมจานมันไหม
โอ้คน
เพราะว่ามันเห็นจานอยู่นะ
ว่า มันอยู่
ซุ่ม เอฟ ซี ก็จะจัดไว้แล้วจัดจัด
อืม
ว่าคลิปผมให้แต่ว่า
สามหานี่แพงก็
สามหาก็สอง
ก็ต้องหาให้ได้ ก็เอาไว้เลย
เอาไว้เลย
อย่าว่า อ่า
เอาไว้จักใบหนึ่งสองใบ
เอออย่าว่าอย่าว่าบ่เอาพี่น้อง มันขั้นหาหาพ่อนี่ก็ว่าขั้นมันแพงก็เอาไว้เลยปูว่าเนาะสำหรับสามหา
สองสองห้านี่ก็เอาไว้เห็นสองสองห้าก็จับไว้
ครับผม